ฮาวายกับร็อกซี่สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเดินทางเล็กๆนะคะท่านผู้ชมไปกลับประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ ถึง 5 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะรถติดไหม จากที่เราเดินทางมา 15 นาที รถติดเป็นระยะระยะท่านผู้ชมจะไม่วิ่งลื่นไหลนะ เราเริ่มเดินทางกันเลยนะคะ เนื่องจากว่านะ เวลาเราต้องการของอะไรนะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเมืองเนี้ยมันไม่มีนะ เราก็จะต้องไปซื้ออีกเมืองหนึ่งท่านผู้ชมคะของที่ซื้อเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นของฮาวายหรอกค่ะฮาวายก็อยากจะไปด้วยนะคะ ก็เลยต้องเอาร็อกซี่ไปด้วยท่านผู้ชม ก็ร็อกซี่ตั้งแต่อยู่บ้านใหม่นะคะ ยังไม่เคยอยู่บ้านคนเดียว แบบเป็นเวลานานๆ แต่ว่าถ้าฮาวายไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะร็อกซี่อยู่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการร้องในช่วงแรกๆบ้างท่านผู้ชม เนื่องจากว่านะคะฮาวายเป็นห่วงร็อกซี่ท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าเขาได้รับการฝึกแล้วนะคะ ว่าการอยู่คนเดียวทำได้หรือไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาโตขึ้นนะคะ แล้วก็สอนได้มากขึ้นท่านผู้ชมค่ะ ฟังมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ทำลายของเลยนะฮาวายก็อยู่เขตนอกเมืองนะคะ ก็ต้องผ่านเมืองก่อน มาไฮเวย์เวลาผ่านเมืองก็จะผ่านตึกสูงๆแบบนี้ท่านผู้ชม หลายๆเมืองที่อเมริกานะคะ หรือว่าแทบจะทุกเมืองเลยนะคะ ตึกสูงๆเนี่ยจะอยู่ในเมืองนะคะ นอกเมืองก็จะเป็นแนวนี้ท่านผู้ชม อยู่นอกเมือง ผ่านเมืองแล้วก็ไปอีกสู่เมืองนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ฮาวายอยู่ในเขตทะเลทรายมาหลายปีท่านผู้ชมคะเวลาเจอสีเขียวๆนะแค่สองข้างทางเนี่ยฮาวายก็มีความสุขมากแล้วนะคะ แล้วก็ถนนหนทางที่นี่นะคะ ก็เป็นถนนหนทางที่ใหญ่เลย แต่เนื่องจากว่าในเขตของออสตินในรัฐเท็กซัสเนี่ยนะคะ มีคนย้ายเข้ามาอยู่เยอะ เพราะออสตินเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่หลาย ๆ คนนะคะอยากมาอยู่นะคะ ก็หลาย ๆ คนก็มาเยอะมากมายท่านผู้ชมคะต้องขยายถนนต้องอะไรนะคะ คือนะคะบางช่วงบางตอนเนี่ยรถติดมาก ๆ เลย แต่ว่าฮาวายยังไม่เคยแบบติดแหงกเลยนะ ประเภทแบบอยู่บนท้องถนน 3-4 ชั่วโมงยังไม่เคยนะแล้วก็ไม่อยากด้วยท่านผู้ชม เนื่องจากว่านะคะเวลาเราไปที่เมืองสู่เมืองเนี่ยเราจะมีความจำเป็นต้องใช้ไฮเวย์ท่านผู้ชม เพราะว่าไฮเวย์นะคะเป็นถนนเส้นหลักเลย เป็นถนนเส้นหลักจริง ๆ ที่จะไปเมืองสู่เมือง connect ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถามว่า street ที่สามารถที่จะไปได้มันก็มีค่ะ แต่ว่ามันจะช้าเท่านั้นเอง มันจะต้องผ่านหมู่บ้าน ผ่านตำบล ผ่านร้านค้า แล้วก็จะมีไฟแดงเยอะมากเลยนะคะ หลายๆคนนะคะก็ไม่อยากจะติดไฟแดงอันนี้ฮาวายเข้าใจแต่ในบางครั้งถ้าเผื่อว่ารถที่ไฮเวย์ติด ก็ต้องไปที่ street นะคะ ก็คือว่าจะต้องผ่านเมือง ผ่านร้านต่างๆไปนะคะ แล้วเวลาเราเข้าใกล้ airport นะคะ หรือว่าสนามบินเนี่ยก็จะมีโรงแรมค่ะ มีโมเทลเรียงรายกันไปท่านผู้ชมคะเขาไม่แย่งลูกค้ากันหรอกนะคะ เพราะว่าโมเทลโรงแรมแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันไม่พอซะด้วยซ้ำเรามาเล่านิดนึงค่ะ เกี่ยวกับรถ ambulance นะคะ รถ ambulance แบบนี้ท่านผู้ชมคะมันเข้าอยู่ในสายเลือดแล้วนะ ถ้าเผื่อว่าเราได้ยินเสียงสัญญาณจากรถ ambulance นะคะ รถ police รถตำรวจ แล้วก็รถ fire truck นะคะ ก็คือรถดับเพลิง เราจะต้องหลบทางให้เขาทันทีท่านผู้ชม ไม่ว่าคุณจะเปิดเพลงดังขนาดไหนนะคะ เวลาเราขับรถเนี่ย เราจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมท่านผู้ชม ไม่ว่าอยู่ในประเทศไหนก็ตาม และประเทศอเมริกานะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามีคนหลายเผ่าพันธุ์มากมาย มีคนเถื่อนมากมาย แต่คนเถื่อนมากแค่ไหนท่านผู้ชม เวลาได้ยินเสียงรถฉุกเฉิน รถตำรวจ รถดับเพลิง ต้องขยับหลบทันที ขยับหลบทันทีนะคะ แทบจะขึ้นเกาะกลางกันเลย ก็มีเห็นมาแล้วท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นมารยาทที่ควรฝังไว้ในร่างกายของเรา ทั่วโลกไม่ว่าจะไปไหนก็ตามนะคะ ได้ยินเสียงรถแบบนี้ หลบเลยค่ะ หลบได้หลบเบาได้เราเบาเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆนะ ที่ฮาวายได้อยู่บนท้องถนน แล้วก็ได้มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ ฟังกันนะคะ เพราะว่าหลายๆประเทศที่ฮาวายเห็นนะ อาจจะคิดว่าไม่ชอบตำรวจอะไรเงี้ยมันเขาว่าไอ้ตรงนั้นน่ะหลบไปก่อน เอาความปลอดภัยแล้วก็เซฟชีวิตของเพื่อนร่วมทางเพื่อนมนุษย์นะคะท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมค่ะ เสาตอม่อแบบนี้นะฮาวายสังเกตนะคะ ในหลายๆรัฐเลย อันนี้เราขอพูดในรัฐเท็กซัสก่อนท่านผู้ชม เสาตอม่อของเขานะคะ ก็จะมีลวดลายนะ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง แล้วเวลาเขาทำจบเรียบร้อยเนี่ยเขาจะติดดาวทุกเสาเลยท่านผู้ชม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรัฐเท็กซัสนะคะ คือธงที่มีรูปดาว แล้วก็อย่างหนึ่งท่านผู้ชมคะ ถ้าเราอยู่ในส่วนของทะเลทรายไม่ว่าจะเป็นรัฐไหนก็ตามนะคะ ทะเลทรายบางที่เนี่ยมันก็จะมีสีแดง สีแดงเข้ม สีชมพูอะไรแบบนี้นึกภาพออกนะ เราจะสร้างถนน สร้างสะพานนะ สร้างอะไรก็ตามนะคะ สีมันจะต้องเข้ากับสิ่งแวดล้อม ถ้าเผื่อว่าในส่วนของทะเลทรายที่เป็น สีน้ำตาลเข้มหน่อยท่านผู้ชมนะคะ อยู่ในส่วนของทะเลทรายที่เป็นเขตภูเขาล้อมรอบทะเลทรายสีน้ำตาลนะคะ การสร้างถนน การสร้างสะพานลอย สร้างสะพาน จะต้องมีสีน้ำตาลด้วย แล้วก็มันจะได้เข้ากันไปทั้งเขตท่านผู้ชมค่ะ รวมทั้งบ้านด้วยนะ บ้านในเขตต่างๆเนี่ยก็จะต้องอิงกับในส่วนของสิ่งแวดล้อมท่านผู้ชม เราไม่สามารถที่จะมาทาบ้านตามใจเราได้นะโหอยากได้บ้านสีรุ้งมาก จะสีรุ้งอยู่หลังเดียวให้โดดเด่นให้คนจำได้ ให้เป็นแบบว่าเป็นโลโก้เลยว่ามาที่นี่จะต้องมาถ่ายรูปบ้านนี้เป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชม ก็จะมีคนดูแลนะท่านผู้ชมนะ มันจะเป็นสีเบสนะสีธรรมชาตินะสีน้ำตาล สีครีมนะคะ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อนนะคะ ก็แล้วแต่แยกกันไปเขาจะบอกมานะว่า บ้านเราสามารถทาได้สีอะไรบ้าง ทาตามใจไม่ได้ค่ะ ฮาวายนะคะก็อยากจะมาแชร์หลาย ๆ เรื่องที่ฮาวายเจอบนท้องถนนนะ เห็นเสาด้านทางซ้ายมือไหมคะ เสาที่ เอ๊ะทำไมรถมันถึงกั้นนะคะ รถในที่เราอยู่ข้างในเนี่ยไม่สามารถจะไปได้ รถนอกก็ไม่สามารถจะออกไปได้ เพราะว่าเขาจ่ายเงินแบบทางด่วนพิเศษค่ะ มันจะเป็นทางด่วนพิเศษได้ยังไงคะ มันไปด้วยกันแบบนี้นะคะ มันเป็นไปได้ อเมริกาหลายรัฐที่ฮาวายเห็นนะคะเขาทำแบบนี้ท่านผู้ชมคะถ้าเผื่อว่าจะเป็นทางด่วนพิเศษแบบนี้นะคะแบบไม่มีรถชะลอติดแบบที่ฮาวายกำลังชะลออยู่เนี่ยนะคะก็เป็นถนนสายปกติท่านผู้ชมแต่ใครอยากจะไปเร็วหน่อยหรือไปฉลุยในช่วงที่มันควรจะไปเร็วได้นะคะก็จ่ายเงินที่ทางเว็บไซต์หรือว่าจะมีแท็กค่ะติดเอาไว้ที่รถนะคะมันก็จะมีเสียงตืดเวลาเราเข้าถนนเส้นนี้ท่านผู้ชมถ้าอยากไปเร็วไม่อยากไปช้านะคะก็จ่ายเงินค่าทางด่วนพิเศษเท่านั้นเองค่ะเวลาฮาวายผ่านมานะคะผ่านตามถนนเนี่ยฮาวายก็จะเจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆซึ่งเราไม่เคยเห็นท่านผู้ชมอย่างตรงนี้นะคะก็ฟางอ่ะม้วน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 นะเหมือนประเทศในยุโรปนะคะประเทศเพื่อนๆเคยถามนะว่าเขาม้วนอะไรไว้นะคะม้วนฟางเอาไว้ท่านผู้ชมในเขตเท็กซัสเนี่ยบางจุดบางช่วงบางตอนนะคะก็ยังเป็นในส่วนของการทำการเกษตรท่านผู้ชมค่ะก็จะมีวัวมีควายนะคะ มีสัตว์ต่างๆท่านผู้ชมคะสัตว์ต่างๆเหล่านี้เขาก็จะกินพืชเป็นอาหารนะคะส่วนใหญ่แล้วนะอาหารอันโอชะของเขาก็คือหญ้าแห้งหญ้าเปียกอะไรเงี้ยค่ะท่านผู้ชมแล้วบางจุดเนี่ยก็จะเป็นถนนที่ตัดผ่านใหม่เพราะว่าออสตินในเท็กซัสเนี่ยเป็นเมืองใหม่ที่เจริญรวดเร็วมากนะคะก็ต้องตัดถนนเพิ่มก็เพราะว่าประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อความสะดวกในอนาคตท่านผู้ชมฮาวายก็ใช้เวลานะคะฮาวายคิดว่านะน่าจะใช้เวลาประมาณไปกลับนะคะ5ชั่วโมงประมาณนั้นนะแต่บอกตามตรงเลยนะคะมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ารถเนี่ยมันติดเราก็ไปทางเลี่ยงเมืองด้วยไปทาง street ด้วยจะต้องผ่านร้านผ่านอะไรไปสองข้างทางแปลกตาสำหรับฮาวายค่ะเขียวชอุ่มเลยนะอันนี้ก็เป็นเขตชนบทของเท็กซัสท่านผู้ชมนะคะบ้านที่แบบโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาล สังเกตดูนะดูหญ้าเขาได้เยอะมากดูแลความสะอาดดีๆมากๆเลยบางบ้านบางหลังเนี่ยโหไม่รู้จะยกนิ้วโป้งนิ้วไหนให้เลยให้ทั้ง4นิ้วเลยดีกว่านะคะพอเข้ามาในเมืองแล้วนะเริ่มมีสีสันนะคะมีตึกอะไรบ้างมีบ้านโบราณท่านผู้ชมบางบ้านเนี่ยเหมือนกับพันปีเลยนะพอฮาวายเห็นเนี่ยโอ้โห อันนี้มันปราสาทหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นแบบ เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็หลายๆคนบอกฮาวายนะคะที่ฮาวายไปคุยกับเขาน่ะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเขตเหมือนปราสาทเลยมีเนื้อที่เยอะมากแต่พอมันเจริญแล้วท่านผู้ชมคะ คนรุ่นใหม่นะคะที่ได้รับมรดกมาเนี่ยก็แบ่งที่ขาย ปราสาทมันก็เลยอยู่ตั้ง ชิดกับถนนแบบนี้นะเพราะว่าเขาก็ขายที่รอบๆข้างกันไปแล้วก็มีคนมาตัดผ่านมีทางการมาตัดผ่านที่ดินเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ได้เงินก็ได้หมดอ่ะปราสาทมันก็เลยอยู่แบบโดดๆบางทีแบบบางหลังอ่ะโดดมากเลยนะคะซึ่งเหมือนกับว่าแทบจะไม่มีบริเวณเลยด้วยซ้ำไปท่านผู้ชมคะขายทำเงินนะคนรุ่นใหม่เนี่ยเงินจริงๆทำทุกอย่างเพื่อเงินมากอันนี้เราไม่ว่าเขาเพราะว่าชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยเงินท่านผู้ชมคะถ้าไม่เดือดร้อนใครนะคะโอ้ยเงินมาได้มาเลยฮาวายก็แหม อยากจะได้เหมือนพวกเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ มันแล้วแต่เรานะคะว่าเราจะทำงานอะไรได้มากแค่ไหน แล้วก็มีความพอใจชีวิตได้มากแค่ไหนท่านผู้ชม ในปัจจุบันนี้นะฮาวายคิดว่านะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ คนเรามันต้องโตมาก่อนในระยะหนึ่งถึงจะคิดได้ แต่ก่อนฮาวายไม่กลัวตายนะ มันเป็นเด็กนะฮาวายคิดว่าอะไรว่าตายก็แค่หน้าปากซอยนะ มันไม่ใช่ท่านผู้ชมค่ะ เราจะต้องมีชีวิตต่อไปแล้วชีวิตเราจะต้องมีความสุขแล้วก็สุขภาพดีให้ยาวนานที่สุด การที่มีสุขภาพดีที่ยาวนานนะ เราสามารถที่จะ enjoy ชีวิตได้ แล้วเราสามารถที่จะเห็นอะไรได้เยอะแยะมากมาย ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดีค่ะ รักตัวเองมากๆฮาวายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ